สวัสดีครับ ผมกษิต ภิรมย์อีก สัปดาห์หนึ่งนะฮะ วันนี้ขอ พูดคุยเรื่องใกล้บ้านเราหน่อย หรือว่าติดบ้านเราเลย นั่นก็คือ ความเป็นไปในประเทศ Myanmar หรือว่าพม่า นะครับ ก็ขอทบทวนว่า เมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมา คือเมื่อวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ได้มีการปฏิวัติรัฐประหารที่ประเทศพม่าโดยฝ่ายกองทัพพม่า แล้วก็ล้มเลิก สังคมประชาธิปไตย บรรดาสสที่ได้รับการเลือกตั้ง ไม่ได้เข้าสภาแล้วยังถูกจับกุมรวมทั้งผู้นำของเขาก็คือท่านองซานซูจีดังที่เราทราบกันดีอยู่ และตอนนี้ท่านองซานซูจีก็ยังอยู่ในที่คุมขัง แล้วก็ถูกตั้งข้อหาที่ฟังไม่ค่อยจะขึ้นนะครับ เช่นมี มือถือที่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ แล้วก็เข้าไปใน ศาลครั้งหนึ่งก็ได้รับโทษ ห้า ปี ก็มีการคาดการณ์กันว่า สิบ คดีที่เธอจะต้องเผชิญนั้น รวมแล้วคงจะต้องติดคุกไปเป็นเวลา หนึ่งร้อย กว่าปี นั่นมันก็เหมือนกับเป็นศาลเถื่อนนะฮะ เพราะว่าตัวศาลนั้นก็อยู่ในอนัตในคำสั่งของฝ่ายแม่ทัพนายกองของพม่าเป็นสำคัญ แต่นั่นก็เรื่องหนึ่งของเรื่องของการอะไรฮะ กวาดต้อนนักการเมืองผู้เห็นต่างนั้นเข้าคุกเข้าตารางแล้วก็นำขึ้นศาล ต่างๆนานาแล้วก็ตั้งข้อหาเถื่อนดังที่ผมได้กล่าวไว้ แต่ว่าที่ร้ายแรงไปกว่านั้นก็คือว่าแม้ว่าจะได้มีการปฏิวัติรัฐประหาร เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ย แต่ การปฏิวัติรัฐประหารถือว่ายังไม่แล้วเสร็จในแง่ที่ว่าทางฝ่ายกองทัพพม่ายังไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ในประเทศพม่าได้ทั่วประเทศ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า มีการต่อต้านจากชาวพม่าอย่างใหญ่หลวง ไม่ว่าจะเป็นชาวพม่าเชื้อสายพม่า หรือว่าชาวพม่า ที่เป็นเชื้อสายของฉานของมอญของขชินของชินของขชิน นะครับ มายะไข่อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ พวกกะลงกะเลียงเนี่ยทุกคนก็ลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐบาล ทหารพม่านะฮะอย่างเข้มข้นแข็ง แข็งขัน แล้วก็การสู้รบระหว่างฝ่ายกองทัพพม่ากับผู้ต่อต้านนั้น ก็กระจายไปทั่วประเทศพม่า ก็เท่ากับว่ากองทัพพม่านั้นจะต้องกระจายตัวเอง แล้วก็เผชิญศึกสงครามทุกวันการต่อต้านจากประชาชนพลเมือง ที่มีการต่อสู้หนักหน่อยก็จะเป็นทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือ ของพม่าที่มีจังหวัดแล้วก็เขตที่ติดกับจีนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือตรงกลางของพม่าเลยระหว่าง Yangon กับมันเดเลต่างๆเหล่านี้นะฮะซึ่งอันนี้เป็นที่อยู่อาศัยของ พลเมืองพม่าเชื้อสายพม่าหมายความว่าทหารพม่ากับคนเชื้อสายพม่านั้นกำลังรบกันเองที่ตรงกลางประเทศของประเทศพม่าแล้วก็มาทางด้านตะวันออกก็คือชายแดนไทยพม่า กองทัพพม่าก็กำลังอะไรฮะสู้รบกวาดต้อน กองทัพของชนกลุ่มน้อยจะเป็นพวกฉานพวกกะเหรี่ยงคาเรนยี่อะไรพวกว้าพวกอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ยังมีการสู้รบอยู่แล้วถ้าเผื่อท่านอยู่พวกเราอยู่ที่ชายแดนจะเป็นที่ตากที่แม่สอดขึ้นไปถึงเชียงรายอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็จะได้เห็นทั้งผู้อพยพนะฮะที่อยู่อีกฟากหนึ่งของชายแดนที่หนีเข้ามาบ้างแล้วก็ได้รับพักพักพิงชั่วคราวแล้วก็ถูกขับออกไปโดยฝ่ายกองทัพ ของไทย นะฮะแล้วก็ข้ามชายแดนไปมันก็จะมี ชาวพม่าลี้ภัยแล้วก็รอที่จะลี้ภัยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเป็นหลายๆหมื่นคนนะครับในขณะเดียวกันนั้น นะครับณวันนี้เนี่ย ประชากรของพม่าประมาณสิบสี่ล้านคนจากประชากรทั้งประเทศห้าสิบสี่ล้านคนนั้น ทางการอะไรฮะ ศึกษาข้อมูลแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของหน่วยงานขององค์การสหประชาชาติ ก็ได้ระบุว่าคนประมาณสิบสี่ล้านคนจากห้าสิบสี่ล้านคนนั้น อยู่ในสภาวะของการอดอยากขาดอาหาร นะฮะอยู่ใน สถานะที่ ยากจนแล้วก็ขาดแคลนเป็นอย่างยิ่งนะฮะและในจำนวนสิบสี่ล้านคนนี่ก็มีประมาณหนึ่งล้านคน ที่จะต้องอะไรฮะโยกย้ายถิ่นฐานภายในประเทศคือบ้านช่องตัวเมืองตัวหมู่บ้านถูกทำลายโดยกองทัพพม่านะฮะเป็นสำคัญแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาประชิดที่ชายแดนของไทยอีกส่วนเล็กๆก็ไปที่ชายแดนพม่ากับจีนทางด้านรัฐชินนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปทางด้าน ตะวันออก ตะวันตกเฉียงเหนือของพม่าคือติดกับประเทศอินเดียนะฮะเพราะฉะนั้นและณวันนี้ที่อินเดียเนี่ย มีเขาได้รับผู้อพยพผู้อพยพลี้ภัยจากพม่าไปแล้ว ห้าหมื่น คนในสภาพการอย่างนี้นอกจากความอะไรสงครามเหมือนกับเป็นสงครามกลางเมืองมากยิ่งขึ้น แล้วก็ความโหดเหี้ยมทารุณนานาประการของกองทัพพม่านี่เป็นที่เลื่องลือ แล้วก็การใช้อาวุธหนักนะฮะจะเป็นปืนครกปืนใหญ่ทิ้งระเบิดอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย แล้วก็รวมทั้งการปะทะกันแล้วเนี่ยในช่วงสิบสองเดือนสิบสามเดือนที่ผ่านมาในประเทศพม่านั้นความรุนแรง โดยฝีมือของกองทัพ ของพม่านั้นเนี่ยนะฮะมีมากมายมีจำนวนครั้งเนี่ยมากมายกว่าการสู้รบที่ลีเบียที่ซีเรียและที่เยเมนในวันนี้รวมกันสามประเทศเนี่ย การสู้รบแล้วก็การใช้ความรุนแรงด้วยอาวุธของทางฝ่ายกองทัพพม่าต่อประชาชนพลเมืองของเขาเองเนี่ย มากมายมหาก็ยังไม่เท่ากับที่ได้เกิดขึ้นในพม่าหรือถ้าจะเทียบกับการสู้รบ ในพม่าระหว่างคนพม่าด้วยกันกับการสู้รบระหว่างรัสเซียที่ยูเครน การสู้รบที่ระหว่างรัสเซียที่ยูเครนณวันนี้รวมสถิติกันแล้วในช่วงนี้ก็ยังน้อยกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศพม่านะครับคราวนี้ทำไมผมมาพูดในเรื่องนี้ในวันนี้ก็เพราะว่าโลกทั้งโลกเนี่ย ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาได้เทความสนใจไปที่เหตุการณ์ที่ยูเครนที่รัสเซียได้ส่งกองทัพเข้าไปลุกลานยูเครนจะด้วยเหตุผลอันใดไว้โอกาสอื่นจะได้ชี้แจงทีหลังนะครับ ประเทศไทยเองในหมู่ชนของชาวไทยโดยทั่วๆไปก็ให้ความสนใจกับเหตุการณ์ที่ยูเครนอันนี้อาจจะเป็นเพราะได้ว่าสื่อทั้งโลกเนี่ยได้ทำข่าว และเมื่อเขาทำข่าวข่าวของเขามันก็ไหลเข้ามาในประเทศไทยผ่านสื่อต่างๆของไทยเป็นต้นก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าที่อยากจะยกเรื่องนี้ขึ้นมาในเกี่ยวกับพม่าก็เพราะผมอยากจะชี้ความต่างอยู่หนึ่งเรื่องด้วยกัน คือที่ยูเครนนั้นเป็นการสู้รบระหว่างทหารรัสเซียกับทหารยูเครนสองชาติ แต่ว่าที่ประเทศพม่าเนี่ย มันเป็นเรื่องฆ่าฟันกันโดยกองทัพพม่าต่อประชากรของเขาเอง คนด้วยกันเองเขาฆ่าฟันกันเองอันนี้มันโหดร้ายทารุณยิ่งกว่ากองทัพสองประเทศรบกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เราควรจะแสดงความห่วงใย ไม่น้อยกว่าไปกับที่เราแสดงความห่วงใยต่อความเป็นไปในประเทศยูเครนแล้วก็ผู้อพยพตั้งห้าล้านคนที่กระจัดกระจายไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเช่นโปแลนด์บูลแกเรียฮังการีมอลโดวาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่า ความสาหัสเนี่ย แล้วก็ความโหดร้ายทารุณของกองทัพพม่าต่อชาวพม่าเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราคนไทย เพื่อนมนุษย์ด้วยกันจะต้องแสดงความห่วงใยแล้วก็ดังที่ผมได้กล่าวไว้สิบสี่ล้านคนเขาอดอยากไม่มีน้ำไม่มีของกินไม่มีหงอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ไม่ได้รับการดูแล จากฝ่ายกองทัพพม่าความช่วยเหลือนิดหน่อยที่ ต่างชาติส่งไปนั้นก็ถูกกองทัพพม่าบล็อกแล้วก็ไม่ไม่เอาไปให้ประชาชนแล้วก็เธอเบื่อกองทัพพม่าเป็นผู้เข่นฆ่าประชาชนเรื่องอะไรที่เขาจะเอาความช่วยเหลือไปให้คนของเขาเองเพราะเขาเห็นว่าคนพม่าโดยทั่วๆไปนั้นเป็นศัตรูต่อกองทัพพม่ามันก็ต้องเป็นภาระของพวกเรา ของประชาคมโลกขององค์การสหประชาชาติที่จะต้องให้ความสนใจแล้วก็หาทางว่าเราจะทำอย่างไรที่จะช่วยเหลือ ทั้งชนกลุ่มน้อยชาวพม่าทั้งหมดเลยเนี่ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ทั้งที่อยู่ภายในเขตแดนไทยชั่วคราวและที่ อยู่ทางอีกด้านหนึ่งของเขตแดนไทยเข้าไปอยู่ในเขตแดนของพม่าแล้วก็ลึกเข้าไปในประเทศพม่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราในฐานะเป็นประเทศที่ มีจิตใจให้กับผู้ที่อะไรฮะอยู่ในความทุกข์หนีร้อนมาพึ่งเย็นเนี่ยโดยตลอดประวัติศาสตร์ของไทยก็ต้องเป็นภาระหน้าที่อันสำคัญของสังคมไทยในการที่จะให้ความช่วยเหลือแต่ว่าประเด็นปัญหาณวันนี้ก็คือรัฐบาลไทยโดยท่านพลเอกประยุทธ์ ยังมีคำสั่งให้ปิดชายแดนครับ แล้วก็พม่าที่หนีการสู้รบเข้ามานั้น ก็ไม่ได้รับ การต้อนรับให้เข้ามาลี้ภัย นะฮะอาจจะอนุญาตให้เข้ามาสามชั่วโมงหกชั่วโมงสิบชั่วโมงจนกว่าการสู้รบจะเพลาลงก็จะถูกดันกลับไป แล้วถ้าเกิดลุกเข้ามามากไปเข้ามาจนถึงตัวเมืองจะเป็นที่ อำเภอแม่สอดหรือจะเป็นที่เชียงใหม่หรือที่ไหนเนี่ยก็จะถูกจับกุมจากทางการของไทยในข้อหา การเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายคือไม่มีหนังสือเดินทางไม่มีวีซ่งไม่มีวีซ่าอะไรต่างๆโดยที่ทางฝ่ายหน่วยราชการไทยและรัฐบาลไทยไม่ได้คำนึงว่าเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นจะให้เขามีหนังสือเดินทางได้ยังไงเขาหนีลูกปืนเข้ามาแล้วก็ตลอดประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยนะฮะหกเจ็ดสิบแปดสิบปีเนี่ยเราเป็นประเทศที่เปิดให้ เพื่อนบ้านของเราที่ถูกกดขี่เช่นในกรณีเมื่อแปดสิบปีที่แล้ว อาณานิคมฝรั่งเศสก็ยังจะอะไรฮะกดดันชาวเวียดนามก็มีชาวเวียดนามหนีเข้ามาหลังจากได้มีสงครามกลางเมืองในเวียดนามก็มีชาวเวียดนามเข้ามาทั้งทางบกแล้วก็ทางเรือแล้วมันก็มีสงครามกลางเมืองทั้งในลาว ในกัมพูชาด้วยฝีมือของเขมรแดงแล้วก็เวียดนามก็เข้ามาปราบเขมรแดงในกัมพูชาต่างๆนั้นมันก็มีผู้อพยพ ทั้งหลายมาเป็นล้านล้านคนเราก็ได้เปิดประเทศ และโดยตลอดมาพม่า หกสิบเจ็ดสิบ ปีนั้นก็มีทั้งสงครามการเมืองแล้วก็การปราบนะฮะชนกลุ่มน้อยทั้งหลายโดยฝ่ายพม่าพม่านี้นะฮะเราก็มีค่ายผู้อพยพ ใน ในประเทศไทยนะวันนี้ก็มีประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเก้า เก้าค่ายด้วยกันนะฮะไอ้ต่างๆเหล่านี้แต่ว่าทั้งหมดมันแสดงเห็นว่าตลอดประวัติศาสตร์ร่วมสมัยเนี่ยเราเป็นประเทศที่โอบอ้อมอารีแต่มันจะมีครั้งนี้ณวันนี้เท่านั้นเองโดยรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์ ที่ได้ทำอะไรที่ค่อนข้างจะผิดปกติไปจากผู้นำของไทยโดยตลอดมา หกสิบเจ็ดสิบ ปีคือไม่ยอมเปิดประเทศนะฮะทั้งๆที่มันมีคนตาย ข้ามฟากไปที่มันเห็นกันอยู่เนี่ยนะฮะ อย่างแน่ชัดนะฮะแล้วก็หลายๆประเทศก็พยายามจะเรียกร้องคนไทยแล้วใน หมู่ของภาคประชาชนชุมชนภาคประชาสังคม เอ็น จี โอ ทั้งหลายก็พยายามจะเรียกร้องรัฐบาลไทยให้เปิดพรมแดนเพื่อการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม ในขณะเดียวกันในการให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนั้นเราก็ไม่ต้องทำคนเดียวเพราะว่ามันมีเงินของต่างประเทศแล้วก็มีเงินที่ หลายกองอยู่ที่สหประชาชาติ อยู่ที่ธนาคารโลก อยู่ที่ธนาคารเพื่อพัฒนาเอเชีย ทั้งหมดเนี่ยมันมีเงินที่จะให้ความช่วยเหลือกับพม่า แล้วถ้าเกิดเราเปิดชายแดนนั้นเงินเหล่านั้นมันก็จะมาที่ประเทศไทย เพราะต้องมาซื้อของที่ประเทศไทย นะฮะ แล้วก็ประเทศไทยก็เป็นช่องทางที่จะเข้าไปสู่พม่า ลึกเข้าไปในประเทศพม่าได้ได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือรัฐบาลประยุทธ์นอกจากเปิดพรมแดนแล้ว แล้วก็ประกาศให้มีการช่วยเหลือทางด้าน มนุษยธรรมแล้วก็ยังจะร่วมมือกับองค์การสหประชาชาติ ในการที่จะตั้งอะไรฮะ ที่เขาเรียกว่า humanitarian corridor ช่องทางด้านมนุษยธรรมหลายๆสายนะจะเป็นจากประจวบคีรีขันธ์ กาญจนบุรี แม่ฮ่องสอนอะไรพวกนี้จากตากขึ้นไปตรงเชียงรายได้ เพื่อจะให้ข้าวของต่างๆ รวมทั้งยารักษาโรคเนี่ย เข้าไปถึงประชาชนชาวพม่า ที่กำลังเดือดร้อน เป็นอย่างยิ่งนะครับ อันนี้มันก็ค้างคามาหลายเดือนแล้ว ก็อยากจะถือโอกาสนี้เล่าสู่กันฟัง แล้วก็ช่วยกันเรียกร้องท่านสสของท่าน นะแล้วก็รัฐบาลของเรา ให้ตัดสินใจโดยเร็วที่จะให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมต่อประเทศพม่าครับ ทั้งหมดเนี่ยประเทศไทยเป็นกุญแจสำคัญที่สุดในการที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของเพื่อนพม่า ซึ่งเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมกัน เป็นประเทศสมาชิกอาเซียนร่วมกับเรา แล้วก็ความสัมพันธ์มันก็ยาวนานมาเป็นพันปีแล้วเนี่ย เมื่อเขาทุกข์เราจะต้องให้ความเย็นก็เขาเป็นสำคัญครับ ก็ขอฝากไว้ณวันนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ